การเอาบวบแบบ
โอ้โอ้ถอยออกมา
สีเข่าสีเข่าอยู่บ่สีเข่าอยู่บ่ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องของน้องอิ๋วทุกๆคนเลยด้วยจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
หาน้องไม้มาอีกแล้ว
อาหารใหม่ๆน้องอิ๋วแกงให้กินอีกแล้ว
นี่จ้ะ
เมนูที่เราชอบกินกัน ชอบกินทั้งบ้านเลย
ชอบมา
หรือบ่ชอบก็ต้องกินหามาแล้วนะ ก่อนอื่นกันเดี๋ยวสติ๊กสิพาพี่น้องมาโปกก่อนได้หลายคักเด้อจ้ะ
อิหยังนี่อิหยังนี่ <laughs> อยากเล่นน้ำไม้ปะ อีกตัวหนึ่งเด้อจ้ะ น้องสามสีมาพาพี่น้องมาปอกหน่อไม้แบบนี้ให้พี่น้องมักแหงสติ๊กปอกหน่อไม้นี่ มือนี้ก็ได้มาหลายอยู่ด้วยจ้ะเนาะ
อืมไปตอนแรกนึกว่าสิบ่ได้เลยพี่น้องหลายคนคือสิไปรับชมคลิปตอนหาเลยเนาะจ้ะ ไปเลยมีแต่หอยคนฮัก บัดหาไปหามาโอ้ยลอดตาเพิ่นคือเก่า อืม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 อยากเล่นน้ำ
<laughs>
อันนี้บอกบอกให้บอกให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ไปหามาก็ได้คือเก่าเนาะแต่พอได้แกงคือเก่า
ไปยามไหนบ่เคยว่าสิบ่ได้เนาะ
แม่น
หาแล้วว่ามันเล้งมันสิบ่ออกไปแล้วเอ้ยสับลาบอยู่ บัดนี้
ให้พี่
หลังจากนี้แห้งเต็กฝนตก มันสิออกคักเด้อบัดนี้
ให้พี่น้องบอกโอ้แกงหน่อไม้อีกแล้ว <laughs> เมนูมักกิน
มาพี่น้อง พวมป่องในเฝ้ามาเด้อ
เห็นจ้ะมื้อนี้สิแกงใส่บวบแล้วจะบวบหน้าบ้านกำลังพอดีแกงเลย
ขาดอยู่อย่างเดียวหายากบ้านเฮา
ค่ะ
ขาเนาะ
แม่น
อยู่ภาคใต้นะผักขากำละสิบบาท กำเฮาเขียนนี่ มันฝนดีมันก็แตก
การเอาบวบแบบ
โอ้โอ้ถอยออกมา
ฮะ สีเข่าสีเข่าอยู่บ่สีเข่าอยู่บ่ เอ้ยบ่เข่าซ้ำ
พอเข่าจับเอาหน่อยเดียวพอ แม่อุตส่าห์วางแผนเอาเอาแนวเนี่ยไข่มดแดงมารองรับนะ บอบอถือ
บ่เข่าซ้ำพูนะหักครึ่งพร้อม อุ้ยหมากกระทันเฮาหล่นขนาดเลยด้วยจ้ะฮะ
อ่ะหน่วยเดียวก็พอละ
หมากหมากกระทันดกดก <laughs> หักครึ่งเลย
หน่วยอ่อนๆพอดีแกงเลย
แม่นอุตส่าห์อันนี้เตรียมรับ
อ่ะได้หน่วยได้เอาหน่วยเดียวพอไปแกง
วัตถุดิบใส่แกงหน่อไม้ของเราจ้า อยู่ใส่บวบ ฟักทองแล้วก็ลูกโดดเด้อจ้ะนี่ใส่เป็นผักอีแงะเด้อจ้ะมื้อนี้ นี่จ้าบ่มีผักอื่นเลยผักอีตู่ก็หายาก ผักชะอมก็หายากเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่นี่ <laughs> แต่อีต้นเฮ็ดผึ่งขมเด้อจ้ะนี่อันละลายตู้เย็นบ่ได้ได้มาซ้ำนี่แหละ ตู้เย็นแข็งโพดจ้ะ นี่ข้าวเบื่อกับพริกของเรา น้ำใบยะนางเด้อจ้ะคั้นเอง นี่ นี่จ้ะน้องอิ๋วต้มจนจืดเลยเด้อจ้า แกงใส่น้ำใบยะนาง ตามด้วยข้าวเบื่อที่เราเตรียมไว้เด้อจ้า ตามด้วยนี่เลยฟักทอง ลูกโดดจ้า อันนี้เห็ดผึ้งขมเด้อจ้ะ อิ๋วมักเอามาแกงใส่หน่อไม้ เวลาเอามาแกงใส่หน่อไม้แล้วเพื่อนสิบ่ขมเลย อร่อยมาก น้ำเดือดแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้า ตามด้วยผงนัวนิดหน่อย เมนูง่ายๆ ไปใส่บวบจ้า น่ากินมากจ้ะ สุดท้ายใส่ ผักลงไปเลย ผักหอม ใส่เป็น ผักอีแงะเด้อจ้ะมื้อนี้ มาละอยู่ห้องผักอีแงะ <laughs> เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ไปเดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาพี่น้องทำเมนูต่อไปก่อนเด้อจ้ะ อีกหนึ่งเมนูตำแตงจ้า
ใส่มะขามเปียกจ้า แล้วก็น้องอิ๋วสิใส่เป็นมะกอกนำเด้อจ้ะ มะกอก นี่จ้ะ เอาไว้ข้างตำแตงหน่อยเด้อ กินไส้กรอกสี่หน่วยนี่เนาะ มันจะใส่จานพอดีเปื้อน
เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งเมนูจ้าตำแตงแซ่บๆมาเด้อจ้าบัดนี้แซ่บๆนำกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้ของเฮาน่ากินบ่น้อ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า มื้อนี้ก็สิมีเมนูแค่นี้เลยง่ายๆ
บ่ง่ายเด้อเผื่อปอกได้
ขอบวงแน่ ขอบวงแน่
<laughs>
<laughs> แต่ก่อนสิไปเอามาได้บ่ง่ายเด้อแต่คนแกงนี่แกงง่ายๆ
ลืมบวง
เออบ่มีช้อนเลยเดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนจ้ะ
ตำแตง
อืมเต็มปากเต็มคำ มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดด
อ่าลูกโดดบ่เผ็ดเด้อจ้ะลูกโดด
อืม
มักพริกหวานอืม มื้อนี้มีแสงมีแดดแล้ว
มีแดด
กินข้าวเที่ยงพอดีจ้ะพี่น้อง
เป็นนั้นน้องอิ๋วซักผ้าบ่บุแดดออกให้น้องอิ๋วมี
ลูกโดดเด้อ
คนมีบุญซักผ้า
อืม หนก
<laughs> เว้าหยอกเด้อจ้ะ
หนกอึ
อ่ะพ่อสดๆยังพ่อ
แค่เหรอ
ไปทีละคน อืมเต็มถาดเด้อจ้ะ
เป็นได้ อืม ยอดนี่มีปูด้วย
<laughs> มีปูหนึ่งตัวเมื่อวานนี่ไปขุดปูจ้ะไม่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่แม่นหยัง
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว <laughs> อยากอายบ่กล้าลง
เจ้าเข้าไปฮะเขาเจ้าคุดเต็มมัดอยู่ให้นะฮะ
แม่น
หน้าไหน
ทางพี่
เหรอ
เจ้าเลาะคุดปูกัน
อืมดินมันนิ่มด้วยจ้ะ
กินนิ่ม ขุดง่าย
น้องอิ๋วได้ตัวเดียวเมื่อวานนี้ลึกๆแล้วก็ดินแข็งอิ๋วก็เลยพากันขุดอยู่ประมาณโอ้ยนานอยู่จ้ะได้ตัวเดียวก็เลยพากันกลับ
เดี๋ยวไปพาไปขุดอีกเนาะดินนิ่มๆแบบนี้
นี่เดี๋ยวมือใหม่ก่อนไปนะพ่อกับแม่ก่อนจ้ะจะสิพาพี่นี่พ่อแม่พี่น้องไปไปนำเมื่อวานนี่ก็พาไปอยู่แต่ว่าได้ตัวเดียวบ่กล้าลงคลิปได้นี่ใส่แกงหน่อไม้แหละจะตัวเดียวค่ะ
อืมตำหมกแตง
มามามากินแล้วกัน
อืม
ตำหมกแตงใส่
ลองวงกินกันหลายๆคนเด้อจ้ะเมนูยามเที่ยงยามบ่าย
มะเขือเทศใส่มะกอก
มาเด้อแฟนพี่น้องจ้า
อืม
มากินกับยายติ๊กเด้อคุณนะมาแย่งเรากินเนี่ยเรากินผู้เดียวมึงดูหาเราอ้วนตุ๊ปุ๊แล้วนั่น
อืม
<laughs>
กินข้าวนอนรับเนาะ
อืมกินข้าวอิ่ม
อย่างอื่นก็ช่าง
นอนหลับสบายได้เนาะ <laughs> อันนะจ้าคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาทำเมนูแซ่บๆนะจ๊ะน้องอิ๋วก็ขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ